ป้าจ๋ามาทำความสะอาดร่างกายหน่อยนะ
มันไม่ดับแล้วใช่ไหม หน้าจอไม่ดับ
เออไม่ดับแล้วใครใครใครทำ
ไม่รู้
จะถามอยู่ เพราะเมื่อก่อนเราต้องใช้มือจิ้มตลอดเวลาตัวหนังสือขึ้นนะเออจะถามอยู่ว่าใครทำให้ ทำความสะอาดร่างกายแป๊บหนึ่งนะป้านะ
อืมอืม
เวลาความสะอาดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวย่าเอาถูนี่ก่อนเอาแอลกอฮอล์
จ้าจ้าจ้า
แอลกอฮอล์ถู ที่ไข่นิดนึง เย็นไหมป้า เย็นไหม
เย็น
แอลกอฮอล์เย็นไหม
เย็นนั่นเลย
เย็นดิ คนก็ชมวันนี้มาใครไป ปะแป้งให้สวยจังเลยวันนี้ ไปบอกน้องโยน้องพินโย เนี่ยจะทำความสะอาดให้พวกเหงื่อใครบางครั้งเราเรามอง เอ่อไม่ค่อยเห็นคราบใคร คราบใครคราบใครนี่คือคราบของใครป้าป้ารู้ไหม เนี่ยมาบางครั้ง พวกไอ้ที่ใครไงมาตาม ข้อพับตามอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ยมามันจะมี เวลาที่ใครป้าขามา
อืม
ขาลงมาข้างล่าง ขาลงมาข้างล่าง
เออ
เห็นไหมนี่ นี่ป้าดูนี่นี่ เห็นไหมดำปีเลยมาข้างนึง ไปข้างนี้ เนี่ยข้อพับเนี่ยมันจะดำ เนี่ยข้อพับมันจะดำตามซอก ทำให้นี่ป้าจะมองตาเปล่าไม่เห็นไง ป้ามองไม่เห็นไม่ชัดอันนี้อันนี้อันไหนที่ว่า ทำเองได้ก็จะให้ทำอันไหนทำเองไม่ได้เราต้องทำให้แกเพราะว่าแกยังสายตาไม่ค่อยมองอะไรไม่ค่อยชัดแกไม่รู้ว่าอันไหนมัน เลอะหรือมันเขอะอะไรนะแกไม่ไม่รู้ เราก็ทำให้แกหน่อยตรงนี้ เป็นบางอย่างนะคะที่ป้าจะให้แกทำเองเป็นบางบางบางอย่าง อย่างเงี้ยแกมองไม่รู้หรอกสายตาแกมองไม่เห็นว่า ตรงไหนมีที่ใครไหมหรืออะไรแกไม่รู้ตรงนี้นะ อันไหนพอทำเองได้เราก็ให้แกทำอันไหนทำเองไม่ได้เราก็ต้องทำให้แก เราเพราะว่าพอไปตอนไปเราไปหาไปไปอาบน้ำก็ได้อาบน้ำง่ายๆไม่ต้องมาถูใช้อะไรมากเพราะเราถูตรงนี้ให้แกแล้วไม่ต้องป้ายืดขา
อืม
ย่าตัดเล็บให้อีก เนี่ย ตัดเล็บให้ก่อน
อุ้ยเจ็บเจ็บเลยเนี่ย
อย่างนี้ดิยังไม่เจ็บยังไม่โดนอะไรเลยป้าอย่างนี้ดิงอขามาอย่างนี้เออ
ไอ้นั่นมาโดนเนื้อหนูเลยเจ็บ
มองไม่เห็น
ชีวิตจริงพระสงฆ์มาพูดว่ามือสับแล้วนะ บอกผมจะจัดความจริงนะธนาพูดกับมโนด กับพี่สาวเธอหมดแล้ว บอกที่จุดที่งานด้านในมโนด
อาจารย์หมอแล้วบอกว่ารู้สึกว่าเล็บเล็บเท้ายาว
เดี๋ยวพี่โน่จะนำปืนมาถือไว้
เขาบอกเล็บเท้าป้ายาวไปจิกขาอาจารย์หมอ เราต้องดูความสะอาดสักนิดนึง ดีทาเล็บมันมองไม่เห็นนะคะว่ายาวสั้น ก็เลยมัน ทาเล็บมันอำพรางด้วย สั้นนิดนึง มาข้างนั้นมา
โอ้ย
เนี่ยบานเลยเห็นไหมมามือมา
โอเค
มามือมา
มือเดี๋ยวหนูทำดูก่อนดิอืมอืม
นี่ ยาวมองเห็นอยู่เนี่ย เวลาป้าไปจิกโดนงูโดนไข่เขาโดนเล็บเขา
โอ๊ย
ไม่เจ็บ
เข้าเนื้อเข้าเนื้อหนูว่า
มันไม่เข้า
ก็หนูรู้สึกตัวน่ะ
อืมไม่เข้าหรอก
ทำอย่างนี้พระสงฆ์บอกให้ไปบอกเขานะเขาจะเทศในวัด
อืม ไม่เข้าหรอกใจเย็นเนี่ย
เรียกมาโนดคุยแล้วนะตำรวจจะมากันเยอะนะ
อืมมา เฉยๆ
แค่เนี้ย
อืม
อย่ามาอื้อนะก็สงสั่งไว้เลยนะ คุยกับมโนดแล้วตำรวจจะพาตำรวจมาเยอะเลย
เนี่ยยาวเลยเล็บอ่ะ เต็มเลยเห็นไหม เต็มเลย จะเสร็จทั้งนั้นเลยเต็มเลย
พระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเถิด
หกแล้วหกแล้ว
ใครที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่บ้านนี้พระลงโทษให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ
เต็มเลย
ทำอะไรมา
เห็นไหมตัดเล็บเนี่ยดูนี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเต็มเลยยาวเฟ้ยเลย
ทำไม ทำร้ายร่างกายเขาไหม
อืม
ฮะ ทำร้ายร่างกายใครไหมวันนี้ ไปทำอะไรมา
ดีเลยวันนี้
นี่เขาตัด
นี่อาจารย์สิงห์
สั้นหมดเลยพี่
โอ้ยถูชูมือให้อาจารย์หมอดู ต้องเอาให้ต้านดิวันนี้ป้าไปโดนไปจิกให้เขาอีกมันเต็ม นั่งเฉยนะ โอ้สกปรกแล้วป่ะ
อืม
เออ
นั่นเองนั่นเองได้
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวป้าเอาเข้า
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
เดี๋ยวป้าไปเอาเข้าไปในลึกทำไงอ่ะ
พูดอย่างนี้นะ
ใครรับผิดชอบอ่ะคะนี้
เจ๊จุกเจ้าหนาดานายมาโนดพระพระสงฆ์พูดจะเกิดความจริงนะรัตนา
นะ หืม ปัญหาเกิดเลยคันนี้ถ้าป้าไปแย่ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ อ่ะมา ไปแย่มั่วไม่ได้ดิ มันก็ให้ทำแล้ว ไหนจะให้ทำเองได้ยากจะให้ทำ อันไหนทำไม่ได้จริงๆยากก็ต้องทำให้ป้า
โอ้ ย
โอ้ยมันไม่ได้ไปไหนเลย
นะอย่างนี้นะ
มันอยู่ปากถ้ำเนี่ย ร้องซะเป็นจะตาย เนี่ยข้างในมันลึกเลยเนี่ยข้างในนี่เลยว่ะ ข้างในเลอะบานเลยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่โห
โอ้ย
ข้างในลึกเนี่ย สกปรกมากเลย นี่เล็บประตัดสั้นแล้วดีนะไม่ว่าจิกคนอื่นเขาอีกอะไรเขาอีกเนี่ย รู้อะไร ทำอาบความสะอาดสมือสมือแล้วมา ถูนี่หน่อยเจลล้างมือนิดนึงอืมให้สะอาดหน่อย ทำให้ป้าเนี่ย ต้องล้างความสะอาดก่อนล้างฆ่าเชื้อก่อน
บอก
ล้างปากด้วยไหม
ไม่ต้องเลย
อ๋อไม่ต้อง
ทำไมไลฟ์เยอะเลย
มึงทำอย่างนี้นะ
คลิปคลิปอันนี้คลิป
คนบ้านใต้ก็บอกจะแอบยิงนี่เอง
ต้องความสะอาดหน่อยป้าไม่ได้หรอกตัวนี้เชื้อโรคมันเยอะเข้าใจไหม ป้าอย่าเอาเชื้อโรคมาใส่ตัวเองเข้าใจไหม ทำความสะอาดให้ป้าเนี่ย ถ้าป้าทำเองได้ก็ไม่ก็ไม่ทำให้หรอกนี่ป้าทำไม่ได้ไง เห็นไหมป้าก็อยู่ใกล้ เอฟ ซี เราต้องดูแล ป้าเนี่ยตัวสะอาดใช่ไหม เอฟ ซี เขาก็รักป้า มีใครมารักเราเราหรอกมี เอฟ ซี มารักป้าเนี่ยแหละ ใจไหมป้า ที่แต่เรื่องของคุณหมอ
เมื่อกี้ใครร้องอุ้
เรา เรายืมคุณหมอมาเราต้องคืนคุณหมอเอาแอลกอฮอล์เช็ดล้างคืนคุณหมอก่อน
ย
เดี๋ยวฆ่าเชื้อก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเชื้อรัตนาติดก็ไปหาอาจารย์หมอไม่ได้เพราะว่าที่แต่เรื่องของของคุณหมอ เดี๋ยวเชื้อรัตนายิ่งเชื้อแรงอยู่ด้วย เอาแอลกอฮอล์ล้างก่อน
อีปากคนนี้พูดพระบอกว่าจะตายเร็วนะ
เนี่ยต้องเอาล้างฆ่าเชื้อคุณรัตนาก่อนเดี๋ยวรัตนายิ่งเชื้อแรงอยู่ด้วย
รัตนาจะเย็นๆไว้ ปากพูดไม่เข้าเรื่องเลย พระสงฆ์คนบ้านใต้พูดกันหมดเลยบอกจะช่วยเหลือนะรัตนาผมเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ลบยัง
ครบแล้ว
มโนด
ครบแล้ว
บ๊ายบายก่อน
ป้า bye bye เอฟ ซี ก่อนเร็ว
อืมบ๊ายบาย
bye bye ทำร้ายร่างกายวันนี้ให้สะอาดนะจ๊ะ เรียบร้อยฆ่าเชื้อแล้วเหลือเหลือแต่ปากยังไม่ได้ฆ่านะคะ
อีนี่เหลือแต่ควยไม่ได้ฆ่าเลยไม่ใช่คนบ้านกู
โอเค
ว่าจะมาให้ด่าแล้วให้ด่าจนได้เลย